ครับนี่เรามาอยู่ข้างสระน้ำกันนะครับนี่อยู่กับช้างเราตัวนี้ โอ้ช้างร้องนะครับร้องใหญ่นะครับเนี่ย จะมาปล่อยมากินหญ้ากันแถวนี้นะครับอ้าวกินกันกินก่อนช้องช้องโอ้โห อ้าวมีอะไรครับ ควายควาย นี่ควายครับควายตัวนี้ เดินไปเดินไปเดินตามกันไป โอ้เดินต่อแถวกันครับเดินต่อแถวกันอ้าว ให้มันเดินต่อแถวกันดีกว่าครับนี่ เอาชนครับชนช้างครับเอาหงายไปแล้ว อ้าวมีช้างเลยครับ ช้างแอฟริกา ตัวนี้ อ้าวนี่กันเดินครับเดินอ้าว กินหญ้ากันกินหญ้ากันอ๋อ ไหนครับมีวัวนมตัวนี้ วัวนม เดินครับเดิน มีควายอีกตัวนะครับควายอีกตัวหนึ่ง ควายโอ้อันนี้กินหญ้ากันใหญ่นะครับตัวนี้เอา เดิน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 นี่ มันไวหมดเลยมันไวหมดเลย อ้าวมันไวมามันไวหมดแล้วมันไวหมดแล้ว แน่มีอะไรครับมีหมาเรามาเฝ้าแล้วนะครับตัวนี้หมาเนี่ยหมาเลียดเราตัวนี้ อ้าวเดินนี่ครับ มี yellow มีอันนี้ชมพูครับชมพูตัวนี้ มีหมาเหลืองครับหมาเหลือง นี่หมาลับเปอร์ครับตอนนี้สุนัขกู้ภัยเราตัวนี้ก็มาแล้วครับ อ้าวเน่ อ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย